เช้าๆได้เมนูข้าวต้มหน้ากุ้งหมูสับร้อนๆสักถ้วยคงจะดีไม่น้อยครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วก็นำกระเทียมโขลกเนี่ยลงไปเจียวให้เหลืองกรอบก่อนเลยครับ เชฟใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ เมื่อเหลืองกรอบได้ที่แล้วเชฟก็จะตักขึ้นไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังให้เหลือคากระทะอยู่อีกนิดหน่อยนะครับเชฟจะใส่ด้วยหมูสับลงไปอีก50กรัมครับลงไปรวนต่อเลยครับเอาให้หมูสับสุกให้หมดเลยนะครับ กุ้งสับลงไปอีก150กรัมครับแล้วก็ผัดต่อเลยครับกุ้งแป๊บเดียวก็จะสุกอยู่แล้วล่ะครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
เมื่อทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้วเชฟจะเติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยนะครับ เอาแบบคลุกคลิกคลุกคลิกก็พอครับ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมก็อีก1ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาก็พอครับ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาครับ ผัดทุกอย่างรวมกันให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ กลิ่นความหอมทุกๆอย่างเนี่ยผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยครับตอนนี้ มีกลิ่นฟุ้งไปเต็มครัวหมดแล้วครับ คราวนี้พักไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำในขั้นตอนสุดท้ายกันเลยครับประกอบร่างครับ เชฟจะเอาข้าวต้มมานะครับเราจะต้มให้เปื่อยๆเลยนะครับ นี่แหละครับเราไม่ได้ต้มแบบจะต้มคล้ายๆโจ๊กนะครับ ใช้เวลากับเขาหน่อยหนึ่งเมื่อตักลงไปใส่ถ้วยแล้ว นำกุ้งกับหมูสับที่เราผัดเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ครับลงไปราดได้เลยครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับ โรยต้นหอมผักชีซอยลงไปอีกเล็กน้อยนะครับเพิ่มกลิ่นแล้วก็ความสวยงามหยอกพริกไทยลงไปเพิ่มกลิ่นหอมอีกแล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราตักเตรียมไว้ตอนแรกนะครับลงไปโรยครับ นี่น่าจะเป็นเมนูแห่งความรักจริงๆเลยนะครับ เช้าๆตื่นมาทำให้คนรักเรากินนะครับ กดแชร์เมนูนี้เก็บไว้ทำให้คนที่เรารักกินกันนะครับ มีความสุขแน่ๆเลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ